สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซาร่าจาก Remax Thailand วันก่อนได้ไปฮ่องกงไปร่วมงานมา
อุปกรณ์มือถือ
วันนี้จะมีสิ่งดีๆจะมาบอกคุณตามซาร่ามาเลยค่ะ
ซื้อง่ายทันใจ ผ่านทางเว็บไซต์ Remax Thailand สติกเกอร์ต้องสีฟ้า ของแท้ของจริงให้มั่นใจ
วันนี้ซาร่าอยากมาแนะนำทุกคนมาเปิด
จำชื่อนี้ไว้
shop กับ Remax Thailand ค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น Remax Thailand คะ
Remax Thailand อุปกรณ์มือถือ
Remax Thailand มีสินค้าครบเครื่องหลากหลาย
ซื้อง่ายทันใจ ผ่านทางเว็บไซต์
แล้วก็มีสินค้าอัปเดตตลอดเวลาค่ะ
Remax Thailand สติกเกอร์ต้องสีฟ้า ของแท้ของจริงให้มั่นใจ จำชื่อนี้ไว้ Remax Thailand
ที่นี่เรามี system ที่ได้ช่วยขาย ช่วยดูแลสต็อก สะดวกสบายมากค่ะ
อุปกรณ์มือถือ ซื้อง่ายทันใจ ผ่านทางเว็บไซต์ Remax Thailand สติกเกอร์ต้องสีฟ้า ของแท้ของจริงให้มั่นใจ จำชื่อนี้ไว้
วิธีการเช็ค Remax ของแท้ต้องดูสติกเกอร์ Remax Thailand แล้วก็บาร์โค้ดด้วยค่ะ
ของแท้ของจริงให้มั่นใจ จำชื่อนี้ไว้
นำเลขบาร์โค้ดไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์ Remax Thailand ได้เลยค่ะก่อนอื่นเลยเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ
Remax Thailand
เลื่อนลงมาจะเห็นหมวดเช็คสินค้าของแท้ Remax Thailand ค่ะ จากนั้นกรอกเลขบาร์โค้ดลงในช่องแล้วกด search ได้เลยค่ะ
อุปกรณ์มือถือ ซื้อง่ายทันใจ
ถ้าวันนี้คุณสนใจเปิด Remax Shop เข้าไปที่
ผ่านทางเว็บไซต์ Remax Thailand สติกเกอร์ต้องสีฟ้า ของแท้ของจริงให้มั่นใจ
www.remaxthailand.co.th ค่ะ
จำชื่อนี้ไว้
หรือแอดไลน์ตามนี้เลยนะคะ
Remax Thailand